สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่องส่องพระส่องบุญนะครับ
ส่องพระส่องบุญนะครับ ก็สวัสดีครับอาเตียสวัสดีอาเตีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาเตียเป็นครูครับวันนี้
วันนี้จะส่องเอ่อเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานองค์ที่สองเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน แกะเป็นเสือตัวผู้นะครับ
นะครับ
ที่เทียบเทียบเทปที่แล้วเป็นเขี้ยวเสือตัวเมียที่ว่ามีลูกอยู่หน้าท้องนะครับเขี้ยวนี้เป็นเขี้ยวเสือตัวผู้ ลักษณะของเขี้ยวเสือก็ลักษณะเหมือนกันอย่างที่บอกเอ่อ หน้าหน้าแมวหูหนูตาลูกเต๋านะครับ แล้วก็สีอาจจะมีโทนต่างกันนิดนึงเพราะเกิดจากการใช้งำหรืออะไรพวกนี้นะ นะแต่ว่าเขี้ยวเสือรูปทรงของเขี้ยวเสือตัวเมียและตัวผู้ การแกะน่าจะเป็น คนคนเดียวกันศิลปะการแกะเนี่ยของช่างคนคนเดียวกัน
ศิลปะ
ดูงานแกะก็ก็ก็น่าจะจะจะทราบเพราะงานมันละเอียด
ครับ
เขี้ยวเสือนะลายเนี่ยสีของมันอะนะ
ครับ
จะคล้ายๆสีเทียนเหลืองเหลืองเหลืองเข้มอะนะ เสือมันแล้วแล้วงานงานของช่างที่ทำออกมาเนี่ยงานมันจะละเอียด
ครับ
งาน
ครับ
ดูนะเขี้ยวเสือ ตัวตัวเมียกับเขี้ยวเสือตัวผู้ งานแกะงานของเขาเนี่ยงานเขา
ครับ
ขัดงานอะไรเนี่ยงานละเอียดมาก และหน้าตาเหมือนกันหมด
ครับ ครับ
นะอ่าตัวนี้ครับ
นะครับตัวนี้
นี่นะครับ
ลาย
อันนี้เขี้ยวเสือให้ดูนะเขี้ยวเสือต้องเป็นลักษณะเอ่อเขี้ยวอย่างนี้นะครับ เขี้ยวมันจะต้องลงตรงนะตัวตัวเขาเรียกฟันเขี้ยวเนี่ยฮะตัวตัวฟันฟันเขี้ยวคมเนี่ยฮะ มันจะต้องเป็นลงตรงเส้นตรงนะครับ
เส้นเลือดนะอาเตียใช่ไหมฮะ
เส้นเลือดตรงใช่มันเป็นเส้นเลือดตรง แต่อันนี้ก็เป็นเขี้ยวเสือนะครับ แต่เขี้ยวเสือนี้
นะครับ น่าจะไม่ใช่ของหลวงพ่อปานนะครับ
ไม่ใช่ของหลวงพ่อปานนะศิลปะงานแกะเนี่ยคนละคนละสไตล์เลยนะฮะไม่เหมือนกัน ถ้าเห็นอย่างนี้ อย่าอย่าถ้าเป็นผมผมไม่เช่านะครับ
ก็ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราอยากได้หลวงพ่อปานก็อย่าไปเช่า
อ่าถ้าอยากจะได้หลวงพ่อปานก็ไม่เช่า
แต่ถ้าว่าเป็นเขี้ยวเสือ
เขี้ยวเสือถามว่าเขี้ยวเสือแท้ไหม
เอกลักษณ์อะไรเขาก็อยู่ในความหมายของเสือเนาะ
เขี้ยวเสือใช่ก็คือคือคือเป็นเขี้ยวเสือ
ครับ
แต่ไม่ใช่ของสำนักหลวงพ่อปานนะครับ
อืม
นะครับอ่า
นะครับอ่าเรามาดูกันต่อ
หน้าตาการแกะเขาก็ก็ก็ทำคล้ายนะแต่ไม่ไม่เหมือน
คล้ายแต่ไม่เหมือนเนาะ
ครับ
เราก็เอาไปเป็นความรู้อันนี้อีกอีกอีกอันนึงเนาะอาเตีย
ครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันลักษณะการการทำแต่ว่า
อาเตียทำไมมันมันอ่ะเขาเขาลงแฉลกไหมตัวเนี้ย
ใช่ตัวนี้ลงแฉลกฮะตัวนี้ลงแฉลก
อ๋อทำไมอาเตียเพื่ออะไรครับ
การลงแฉลกเนี่ยเพื่อถนอมเอ่อเขี้ยวฮะ
ครับ
ถ้าเมื่อไม่มัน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 สึกหรืออะไรพวกนี้เขาเขาจะลงไว้เพื่อให้ยันยันมันมันเลือนหายหรืออะไรอย่างเงี้ย
นะครับแต่ถ้าเกิดของแท้รูปเนี้ยจะจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นสะดุดมือนะอาเตียเนาะ
ใช่ใช่มันจะหยาบนิดนึงไอ้ตัวตัวตัวเขี้ยวเขี้ยวตัวเขี้ยวล่างที่ที่เขาขบขบไอ้เนื้อนะมันจะมันจะหยาบหยาบ
นะครับ ครับ อาเตียสะสมมานานแล้วเนาะ
ผมสะสะสมมาเกือบสามสิบปีแล้วนะเขี้ยวเสือ
นะ ถ้างั้นอาเตียนี่คือตัวแรกที่เราเคยให้เขาดู
เที่ยวเอ่อเที่ยวที่แล้วคือให้ดูตัวนี้นะเป็นตัวเมียที่บอกว่าเนี่ยให้ให้ชม
นะครับเดี๋ยวแล้วว่า วันนี้เราสดับ
ให้ให้ชมนะครับเนี่ยที่บอกว่ามีมีเอ่อเอ่อแม่ตัวนี้คือแม่ลูกอ่อนนะเขี้ยวเสือแม่ลูกอ่อนนะฮะ
ครับ
ที่บอกว่าเป็นทรงแปลกนะฮะเนี่ย
ครับ
นะอันนี้ศิลปะที่บอกว่าช่างเขามีจินตนาการในการแกะนะและตัวที่สองนี่คือเขี้ยวเสือตัวผู้
เนาะ
จินตนาของเขาแกะให้ผมให้ดูนะมันมีไข่สองลูกนะ
ครับ
ช่างแกะมันก็ช่างช่างสรรหาในการแกะนะเห็นไหมเนี่ยช่วยยกยกเอ่อ ช่วยอาจารย์ช่วยยกขึ้นมาให้ดูหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเห็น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 งานแกะของเขาไหมครับ
นะครับเห็นชัดครับ
เห็นนะครับนะนะนะชัดนะครับมี
ครับ
มีไข่สองสองลูกนะนี่คือเสือตัวผู้
ครับ ครั้งที่แล้วเราลุยตัวนี้ไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองมาดูตัวนี้คอนเซปต์เหมือนกันนะอาเตีย
ครับ ครับผมอันดับแรกคุณต้องดูรูปทรงอย่างที่ผมบอกว่าหน้าแมวหูหนูตาลูกเต๋าให้ให้ให้ชมหน่อยฮะหน้าแมวหูหนูตาลูก
หน้าแม ว อ้าปากหรือไม่อ้าปากไม่เกี่ยวนะอาเตีย
หู ไม่ไม่เกี่ยว อ้าปากไม่อ้าปากหุบปากหรืออะไรเนี่ยนะศิลปะมันจะเหมือนกันเพราะว่าช่างช่างที่แกะเนี่ยเป็นช่างชุดเดียวกัน
ศิลปะ
นะมันแกะแกะออกมาจะจะสวยเหมือนกันหมด นะคุณเห็นเห็นไหมฮะหน้าหน้าเป็นแมว แล้วก็หูเนี่ยเขาเรียกหูหนูตาเนี่ยเป็นตาลูกเต๋านะเนี่ยตามันเป็นลูกกลมๆนะ
ครับ หน้าสี่
นะให้ให้ชมชัดๆให้ส่องส่องให้เห็นชัดๆนะ
ครับชัดครับ
หน้า หน้าหน้าสี่
หน้าสี่
เล็บนะเล็บนี่หน้าหน้าสี่หลังก็สี่นะเล็บ
ครับ
นะสองสองฝั่งรวมกันหมดนะเนี่ยมันก็เรียกสิบหก สิบหกมงคลโสรบนะฮะมงคลโสรบนะงานงานนะแล้วหน้าตาต้องมองนะมองให้ให้ให้ชินตาว่าเขี้ยวเสือหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้
ครับ
แล้วผมก็ย้ำเสมอว่าเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานไม่ใช่มีพิมพ์ทรง หนึ่งสองสามพิมพ์เท่านั้น
ครับ
มีมากกว่าเป็นสิบสิบพิมพ์
อืม
ลักษณะการแกะเนี่ยอยู่ที่การจินตนาการของช่างที่แกะ
ครับ
มีทั้งเหลียวมีทั้งโห่มีทั้งคาบหางอะไรก็มีหมดแต่เขี้ยวเสือตัวนี้น่าจะเป็นหางหางแบบหางหางหางติดติดก้นนะฮะเป็นหางหางติดก้นนะแล้วยังมีมีลักษณะการแกะเป็นลักษณะหางหางขึ้นบนเป็นเป็นตัว
ครับ
เอส นะฮะก็มีนะ
ที่อาเตียบอกว่าเขานิยมนะครับ
หรือเปล่า ถ้านิยมก็คือหาง เอส นะครับจะเป็นหางติดบน
เขาก็มีความเชื่อของเขาเนาะ
ใช่ใช่
ผมว่าราคาในท้องตลาดเนี่ยอยู่ที่ความเชื่อด้วยใช่ไหมอาเตียแล้วแต่คนชอบ
ใช่ฮะ อยู่ที่คนชอบอยู่ที่สองคนเจรจากันว่าจะขายในราคาเท่าไหร่แต่ว่าถ้าอยู่ในระดับที่คนที่มีชื่อเสียงหน่อยราคามันก็จะ
ครับ ครับ พอสมควรเนาะ
หนัก หนักหนักพอดูนะเขี้ยวเสือเต็มเขี้ยวเป็นเขี้ยวเสือที่หายากนะครับผมย้ำย้ำ
นะครับ เขี้ยวเสือ กับพระสมเด็จ อะไรหายากกว่ากัน
ถ้าถามผมผมว่าเขี้ยวเสือจะหายากกว่า
อืมเพราะว่าเพราะว่า
เขี้ยวเสือจะหายากกว่ามันมีจำนวนน้อย
เนาะนะครับ
เพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าฆ่าเสือโคร่งนะก็ยังฆ่าได้อยู่
อ่าฮะ ครับ
แต่สมัยนี้เขาอนุรักษ์ห้ามฆ่าเสือแล้วนะ
ใช่ใช่เพราะก็ยังมีอยู่
มีอยู่แต่แต่งานศิลปะการแกะถ้าจะแกะแกะลายหรือว่า
นะครับ อ่าฮะ ครับ
แกะผมว่ายังแกะยังไงก็ไม่เหมือนช่างสมัยก่อนไม่เหมือนยุคสมัยก่อน
<laughs>
แล้วก็ผมบอกว่าบอกว่ายัน
ครับ
ยันที่ว่าเลอะเลอของ
ดื้อลือนะครับ
อันนี้นะเป็นลายเซ็นหรือว่าเป็นเป็นลายเซ็นของหลวงพ่อปานที่ท่านเซ็นนะนะ
ครับ
คมคมชัดมากตัวเลอะตัวเลอนะ
ครับ
ด้านนี้มันมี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 กลับหัวกลับหางนะอันนี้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 น่าจะจะตรงแล้วก็อีกด้านหนึ่งกลับหางนะ
ครับ ครับ
มันจะมีอยู่แล้วก็ตรงตรงตรงนี้บริเวณเนี้ยจะมียันกอหญ้าอยู่นะครับยันกอหญ้าครับแล้วให้ลักษณะการแกะหรือหรือสีสันอะไรเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
ยันกอย่าใช่ไหมครับ อันนี้ ครับ
ช่างที่แกะเนี่ยพอเรามองปั๊บถ้าดูปุ๊บปั๊บเราก็รู้เลยว่าอ๋อเนี่ยเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานเหมือนกับเราจีบแฟนน่ะหน้าตาแฟนเราเป็นยังไงนะเรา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 มองมองไงว่าเนี่ยนั่นก็คือแฟนเราคือลักษณะการดูดูนานๆดูนานๆดูนานๆจนเคยชิน
<laughs> ครับ ครับ
มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเออนี่คือเขี้ยวของหลวงพ่อปานเนี่ยสามตัวที่ให้ให้พิจารณานะฮะเนี่ยนี่ก็เขี้ยวเสือนี่ก็เขี้ยวเสือนี่ก็เขี้ยวอันนี้เขี้ยวหมีนะอันนี้คือเขี้ยวหมี
ครับ อ่าให้ดูเลยครับว่าหมีเขี้ยวหมีเป็นยังไง
อ่าให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจะบอกนะฮะอันนี้เขี้ยวเสืออันนี้เขี้ยวเสือลักษณะการแกะต่างกันไหมฮะถ้าที่พี่น้องๆคอยดูนะสังเกตให้ดี
ครับ
นะอันนี้อันนี้ให้ดูว่านี่เป็นเขี้ยวหมูป่าหมูป่าเขี้ยวตัน
จะอาอาเตี๋ยเพิ่งสอนผมว่าเป็นอะไรนะ
เป็นสามเหลี่ยมนะเป็นไหมเวลาเป็นสามเหลี่ยมไอ้อันนี้หมูป่าเขี้ยวตันอันนี้ของสำนักเอ่อหลวงพ่อสวัยวัดปีลารามนะครับ
สามเหลี่ยมนะ นะครับ
ที่จังหวัดนครปฐม
ดูง่ายมากดูบ่อย
นะดูอันนี้ อันนี้ดูบ่อยๆอันนี้ให้ดูอันนี้อ่ะอันนี้ผมถ้าถ้าถ้าเดินตลาด
ๆครับ
เห็นเขี้ยวเสืออย่างนี้เขี้ยวเต็มอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ก็ขอให้เอาเอาแยกออกก่อนนะครับแยกออกก่อน
<laughs> แยกก่อน
นะถ้าเห็นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้เต็มเขี้ยวแยกออกก่อนแล้วก็พอเห็นนะฮะเรามองเรามองปั๊บโอ้เห็นหน้าตาเงี้ยเราดูคลิปทุกวันดูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วอ๋อหน้าตาต้องเป็นอย่างนี้สีต้องเป็นอย่างนี้วันณะสี
อันนี้แยกอันนี้แยกก่อน ครับ
แล้วการแกะที่ผมย้ำเสมอว่าหน้าสี่หลังสี่คือเล็บเล็บหลังเล็บหน้า
ครับนะครับ
ครับ นะอ่าอันนี้อันนี้คือเขี้ยวตัวที่สองนะครับอ่าตัวที่หนึ่งกับตัวสองให้ดูนะอ่าเอามาเทียบ
นะตัวที่สอง อ่าเปรียบเทียบสอง
อ่าสองตัวครับอ่า
เดี๋ยววันหน้าเราจะทำให้ดูบ่อยๆนะครับ
อ่าอ่าอันนี้เอาเอาเอามาให้ดูนะอันนี้อ่าอันนี้คลิปที่สองเท่ากับว่าเขี้ยวเสือสองตัวแล้วนะครับตัว
นะ
ตัวนี้คือตัวเมีย
ครับ
อันนี้แกะเป็นศิลปะตัวผู้นะฮะสองเขี้ยวแล้วนะครับ
ครับ
แล้วแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าเราก็จะเอามาให้อีก
ติชมนะให้ชมไปจะแบ่งปัน
แบ่งปันใช่ครับคลิปแรกๆก็คุกๆคักๆนะครับ
อ่าให้ให้ชมกัน ครับอ่า
สังคมแบ่งปันนะอาเตีย
ใช่ใช่ครับอ่า
นะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง
ส่องพระส่องบุญ
ส่องพระส่องบุญขอบคุณอาเตียมากครับสวัสดีครั
คร บสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ